อันนี้เราขับมาต่อนะคะ สนามฟุตบอลค่ะ ประจำเมืองอันนี้ศูนย์ barnehagen ของเมโลเกนนะคะ ศูนย์ที่สองค่ะ มีสองจุดนะคะ barnehagen อันเนอร์สเนอรี่ค่ะ เนอร์สเนอรี่ อันนี้คือสนามฟุตบอลที่ลูกชายต้องมาเล่นอาทิตย์หน้านะคะ ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆตอนหลังเลิกเรียนค่ะ เรามาชมกันนะคะ อยากกลับไปถ่ายลินว่าอยากวินโกที่บาเกลินเบียร์ <laughs> อยากกลับไปถ่ายค่ะ สนามฟุตบอลของเด็กค่ะ เขาจะแยกเป็นวันๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการตรวจโควิดนิดหน่อยค่ะ ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อ ลงน้ำยา อะไรลูก เดี๋ยว สวยงามค่ะ อันนี้อนุบาลเนอร์สเนอรี่เอกไข่แห่งของเมโลเกน kommune ค่ะ เนอร์สเนอรี่ค่ะ ไว้เยอะละ